พี่น้อง เรามาเก็บเห็ดกันดีกว่าวันนี้ จะถ่ายคลิปเก็บเห็ดให้ดูนะพี่น้อง เพื่อนๆจ้าเจอเห็ด สวยงามมากเลยวันนี้ เรามาเก็บเห็ดกันให้ดูก่อนนี่ สวยงามไหม เห็นไหมเพื่อนๆโอ้ เห็ดกำลังขึ้นเต็มเลย ดูสิ วันนี้มาเดินป่า มาเก็บเห็ด อ่ะเรามาเก็บกันเลยค่ะ ดอกเล็กเราก็เอาไว้ก่อน แต่เนี่ยโอ้โห มาเที่ยวหน้าไม่รู้จะได้มาเจอตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าขึ้นเขามาไกลมาก ก็ครั้งแรกนะที่ถ่ายคลิปเก็บเห็ดเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ เห็นเขาถ่ายก็อยากจะถ่าย พอมาเจอเห็ดสวยๆก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้เขาเรียกเห็ด เห็ดคันตะแลนนะคะ คนที่นี่เขา เขานิยมกินเห็ดคัน อะไรนะ คันตะแลนน่ะ ดูสิพี่น้องเอ้ย โอ้ยดูขาเริ่มเลย ดูสิพี่น้องจ๋า ขาเริ่มเทิมเลย เดี๋ยวดู นี่ มาเจอกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เนี่ย ดอกนี้อีก นี่พี่น้องจ๋า สวยงามมาก นี่เห็นไหม ไปดูกัน โอ้โหมดก็เยอะด้วยป่านี้ โอเคแค่นี้ก่อนนะนะคะ